สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสามเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ ด้วยริบบิ้นลายดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ ที่เป็นลายดอกไม้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบแปด เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ เราจะเอาด้านลายไม้นะคะ ตัวนี้นะ ไว้ด้านบนทั้งสามเส้นเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสามนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาด หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ทับด้วยเส้นที่ห้า แล้วก็เส้นที่ห้าจะทับด้วยเส้นที่หก เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาหกเส้นในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะ จับหมุนให้เป็นเกสรนะ นี่นะคะ เราจะหมุนอยู่ที่หนึ่งรอบนะคะ นี่นะ ชนหนึ่งรอบแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ให้ลอดผ่านมาสองช่อง หนึ่ง สอง แบบนี้ นี่นะ ต่อเลยค่ะ จับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ลอดผ่านมาสองช่อง หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ค่อยดึงค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูความสวยงามนะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะ นี่นะคะ ใต้เส้นนี้นะ แล้วก็จะมาอยู่อีกตรงด้านล่างของตัวดอกนะคะ ใต้เส้นถัดมาด้วย แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลย แบบนี้นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ แล้วก็จับตัวเกสรนิดนึงนะคะ ใช้แหนบช่วยนิดนึง ไล่เรียงให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งนะคะ จับไล่เรียงออกมานะคะ ทีละเส้นทีละกลีบนะ ให้เกสรได้สวยงาม นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกังสดาลสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ